นิยายรักเรื่อง เพลิงรักอสูร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 1หวานใจ สาวน้อยหน้าหวานวัย 22 ปี เธอสูญเสียมารดาของเธอไปตั้งแต่เธอยัง เรียนไม่ทันจบมัธยมต้น หลังจากนั้นบิดาของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ บ้านที่เคยมีความสุข ตอนนี้เหลือเพียงเธอลำพัง ที่ค่อยๆเติบโตขึ้น เธอต้องกระเสือกกระสนหาเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งของตัวเอง เธอไม่รู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับบิดาของเธอ ท่านเปลี่ยนไปมาก ทั้งติดเหล้า ล่าสุดติดพนัน กระทั่งเอาบ้านไปจำนอง และพอมารู้ตัวอีกที ท่านก็ถูกคนใจร้ายซ้อมปางตาย เพราะมีหนี้สินท่วมหัว ตอนนี้แม้ว่าหวานใจจะเรียนจบปริญญาตรีแล้ว จากการขอกู้ยืมเงินจากรัฐบาลแต่ เธอก็ยังคงต้องหาเลี้ยงชีพ ชนิดที่ว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต จนแทบไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องอื่น นอกจากเรื่องปากท้องของเธอเอง ส่วนเรื่องคดีที่พ่อถูกทำร้าย พี่ชายซึ่งเป็นญาติห่างๆของเธอบอกเพียงว่านายจ้างเก่าของพ่อเป็นคนลงมือทำร้ายท่าน ซึ่งฝ่ายนั้นก็ต่อสู้คดีอยู่เช่นกัน เพราะไม่ได้เป็นคนลงมือทำ ซึ่งหวานใจเองก็ไม่รู้ว่าเธอควรจะเชื่อใครดี และตอนนี้เธอต้องหาเงินมาใช้หนี้แทนบิดาของเธอให้ได้เดือนละ 30,000 บาท โชคดีที่เธอยังพอจะมีงานทำ แม้งานนั้นจะเป็นเพียงงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ซึ่งเป็นภัตตาคารชื่อดัง วันนี้ลูกค้าเยอะกว่าทุกวันเพราะเป็นวันสิ้นเดือน ซึ่งตรงกับวันหยุดยาวหลายวัน และมีลูกค้าที่จองโต๊ะพิเศษหลายโต๊ะ รวมไปถึงห้อง VIP ของภัตตาคารชื่อดังแห่งนี้ด้วย ซึ่งเธอมาทำงานหารายได้เสริมที่นี่หลังเลิกจากงานประจำที่เธอทำอยู่ในตำแหน่งพนักงานทั่วไปของบริษัทแห่งหนึ่ง เธอต้องหาเงินเพื่อเก็บให้ได้ตามจำนวนที่จะต้องใช้ให้เจ้าหนี้ รายใหญ่ของพ่อ หวานใจทำแบบนี้มากว่า6 ปีแล้ว และตลอดเวลา ที่ผ่านมาเธอแทบไม่เคยหยุดทำงาน ยิ่งงานพิเศษ วันเสาร์อาทิตย์เธอแทบไม่เคยได้หยุดเลย หวานจ๋า ลูกค้า VIP ห้องที่12จ้ะ กานดา เพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ร้องบอกขณะกดรับออเดอร์ลูกค้าผ่านเครื่องมือทันสมัยอีกฟากของห้อง จ้า หญิงสาวรับคำและรีบเดินไปรอรับอาหารที่ช่องรับอาหารหน้าห้องครัว วางถาดอาหารไว้ ให้พนักงานนำไปเสิร์ฟ หวานใจถือถาดซึ่งมีอาหารหน้าตาน่ารับประทานอยู่3อย่างไปยังโต๊ะ VIP ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากสำหรับลูกค้าที่มาเป็นหมู่คณะหรือมาเป็นครอบครัว หรืออาจจะมากับคนรักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและทุกห้องจะถูกตกแต่งงดงาม มองเห็นวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันงดงามได้ทุกย่ำยาม หวานใจเคาะประตูเบาๆแล้วค่อยๆเสิร์ฟอาหารด้วยความสุภาพ เธอเห็นมีชายสวมสูทสุดเนี๊ยบเหมือนนักธุรกิจที่เธอเคยเห็นในหนังสือและเคยเห็นในคนในบริษัทที่พ่อของเธอเคยทำงานสวมใส่ เสิร์ฟอาหารเสร็จก็ยืนรอบริการตามที่เคยอบรมมา ฉันต้องการความเป็นส่วนตัว บอกพนักงานเสิร์ฟให้ออกไป ชายหนุ่มคนที่นั่งก้มหน้าก้มตากับเอกสารในมือพูดขึ้น โดยไม่ได้มองหน้าใคร ซึ่งหวานใจก็เห็นเพียงแผ่นหลังกว้างของเขาที่พ้นพนักเก้าอี้ขึ้นมาเท่านั้น และเธอไม่เสียมารยาทมองหน้าของเขาด้วย เชิญออกไปก่อนนะครับ หากเราต้องการอะไรเพิ่มเติมเราจะเรียก ชายร่างสูงหน้านิ่ง ซึ่งเป็นชาวต่างชาติบอกกับเธอก่อนที่จะผายมือไปยังประตู หวานใจจึงจำใจต้องเดินออกไปด้วยความโล่งใจ เธอเองก็อึดอัดหากจะต้องอยู่ในที่ที่มีผู้ชายตัวโตๆอยู่ในนั้นตั้ง3คน หญิงสาวพ่นลมออกจากจมูกอย่างโล่งใจ อ้าว ทำไมออกมาล่ะจ๊ะ ทำไมไม่รอดูแลลูกค้าล่ะ นั่นลูกค้า VIP สุดพิเศษของร้านเลยนะ เขาให้หวานออกมาค่ะพี่กานดา ตายละ ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า กานดาทำหน้ายุ่งยากใจ กลัวว่าจะเกิดปัญหา เพราะรู้มาว่า ลูกค้าในห้องนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน และยังเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าของร้านด้วย เปล่าซะหน่อยนะคะ หวานยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ท่าทางพวกเขาอย่างกับมาเฟียแน่ สงสัยจะกลัวว่าเราจะรู้แผนของพวกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ หวานใจแอบกระซิบกระซาบอย่างที่ตนเอง รู้สึก บ้าละหวาน นั่นมันเพื่อนของเจ้าของร้านนะ เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อชื่อดัง ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังโสดอีกนะยะ งั้น พี่กานดาก็ไปรอรับบริการพวกเขาเลยค่ะ หวานกลัว อะไรกัน มีแต่คนอยากจะคอยบริการคุณเพลิง เธอนี่มาแปลก ไม่อยากเห็นเขาหรอ ความจริงมันเป็นโชคดีของฝัน โชคดีของหวานมากเลยนะ ที่ได้บริการเขาน่ะ สาวๆ แทบจะฆ่ากันตาย เพื่อให้ได้อยู่รับใช้เขาเลยนะ แต่พอดีวันนี้บังเอิญไม่มีใครว่าง กานดาหัวเราะเบาๆ คุณเพลิง เพลิงไหนคะ หญิงสาวขมวดคิ้วมุ่น ทั้งสงสัยและรู้สึกสะกิดสังหรณ์ใจแปลกๆ อุ๊ย ผู้จัดการเรียกแล้ว พี่ไปแล้วนะ แล้วไม่ต้องไปรอให้ใครมาทำหน้าที่แทนนะ เพราะตอนนี้มีแค่หวานคนเดียว ที่ว่าง พี่ไปละ กานดาบอกเร็วๆ แล้วเดินไปหาผู้จัดการร้านที่ยืนหน้าหงิกรออยู่ หวานใจถอนใจ แล้วเดินไปยืนเฝ้าหน้าห้องแขกคนสำคัญอย่างรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย รู้สึกถึงรังสีแปลกๆ แอบหวาดหวั่นนิดๆ คุณครับ เชิญเข้าไปข้างในได้แล้วครับ ชายหน้าตาคมดุ ดันเปิดประตูออกมา เรียกเธอ หวานใจยิ้มอย่างสุภาพให้เขา แล้วสูดลมหายใจลึกๆ เดินเข้าไปในห้อง วินาทีแรกที่หวานใจก้าวเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้ง ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวของเธอช้าวาบ ไร้ความรู้สึก และรอบกายเธอหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เมื่อสบตากับดวงตาสีน้ำเงินเข้มของคนที่ยืนอยู่กลางห้อง ซึ่งกำลังมองมาที่เธอพอดี ชายหนุ่มตรงหน้าเธอมองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นชาติไหน แต่คงจะเป็นโซนยุโรป ไม่ก็ละตินอเมริกา รูปร่างของเขาสูงใหญ่ ซึ่งหวานใจเดาว่าเขาคงจะสูงประมาณ 185 ถึง 190 เมตร ไม่ต่ำกว่านี้แน่ๆ ใบหน้าเรียว โหนกแก้มสูง และมีรอยหยักที่คางแข็งที่เรียกกันว่าคางบุ๋มเล็กน้อย ดวงตาคมใหญ่สีน้ำเงินเข้ม ภายใต้คิ้วหนาจมูกโด่งเป็นสัน สวยงาม รับกับริมฝีปากหยักสวยได้รูปสีเข้ม ซึ่งบ่งบอกถึงสุขภาพของเจ้าของเป็นอย่างดี เรือนผมของเขามีสีน้ำตาลเข้ม ตัดแต่งทรงอย่างเรียบร้อย รับกับใบหน้าอันหล่อเหลา เขามีผิวสีน้ำตาลทอง ซึ่งเธอคิดว่าเขามีผิวที่สวยจัง นี่คนต่างชาติชัดๆ แล้วทำไมกานดาถึงได้บอกว่าเขาชื่อเพลิง นั่นมันชื่อของคนไทยนี่นา แต่องค์ประกอบของเขาเป็นฝรั่งทั้งหมด ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนตะลึงมองคนตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นระรัวราวกับจะเต้นออกมานอกอก ฉันต้องการไวน์ที่ดีที่สุดของร้านนี้ น้ำเสียงทรงอำนาจดังขึ้น ทำให้หวานใจสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะกระพริบตาปริบๆ ไล่อาการประหม่าของตน ก่อนจะยิ้มรับด้วยความสุภาพ และรีบเก็บกดความตื่นเต้นเอาไว้ แอบคิดว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ดูน่ากลัวนัก เธอรีบออกมาหาสิ่งที่เขาต้องการ ฉันต้องการเธอคืนนี้ เพลิงบอกเสียงห้วน ซึ่งเกล็นและเกร็กบอดี้การ์ดคนสนิทซึ่งเป็นพี่น้องกันต่างหันมองหน้ากันเองไปมา เพราะไม่เข้าใจที่เจ้านายหนุ่มพูด เพลิง อัคคีเวอร์เนอร์ ผู้ที่มากหมายไปด้วยหญิงสาวสวย คอยรุมล้อม จะสนใจหญิงสาวที่เป็นเพียงสาวเสิร์ฟคนนั้น ที่ดูอย่างไรก็ดูจะแสนธรรมดา แม้หน้าตาของเจ้าหล่อนจะดูหมดจดสดใส แต่เมื่อเทียบกับสาวๆที่เจ้านายของเขาเคยควง มันช่างต่างกันลิบลับ ครับ เกรกเดินออกไปทำหน้าที่ของตน ซึ่งเขารู้ดีว่าจะต้องไปที่ไหน ส่วนเกลน ซึ่งไปทำหน้าที่อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน ทางด้านของหวานใจที่เดินกลับเข้ามาในห้อง ซึ่งมีเพียงเธอกับชายต่างชาติหน้าตาหล่อเหลา ชนิดที่ทำให้เธอลืมหายใจอีกครั้ง พร้อมด้วยสิ่งที่เขาต้องการ หญิงสาวทำตัวไม่ถูก เมื่อถูกเขาจ้องมอง แม้ไม่ได้มีแววหยาบโลนเหมือนลูกค้าบางคน แต่เธอกลับรู้สึกอึดอัดจนบรรยายไม่ถูก และมันทำให้เธอขาสั่น มือไม้สั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หญิงสาวค่อยๆรินไวน์ให้เขาตามที่ได้เรียนวิชาการมา แต่มือของเธอยังคงสั่นเทา เธอเพิ่งมาทำงานที่นี่หรอ จู่ๆเขาก็ถามขึ้นมา หวานใจเผลอสะดุ้ง จนไวน์หกเลอะเทอะ โต๊ะกระจกและบางส่วนยังกระดอนใส่เสื้อของเขาอีกด้วย หญิงสาวหน้าซีดเผือด เมื่อเขาเงยหน้ามองเธอ ด้วยแววตาตำหนิอย่างเห็นได้ชัด อุ๊ย ดิฉันขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ หวานใจอุทานด้วยความตกใจแล้วรีบหยิบผ้าเช็ดหน้าของตนออกมาเช็ดเสื้อผ้าของเขาอย่างลนลาน พอ พอ ไม่ต้องเช็ด ชายหนุ่มปัดมือของเธอออก แล้วลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้หวานใจต้องผงะถอยด้วยความตื่นตระหนก และด้วยความที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เธอจึงสะดุดขาตัวเอง สาวน้อยร่างบอบบางเสียหลักทำท่าจะล้ม ว้าย ตาโตหลับปี๋หวีดร้องอย่างตกใจ ไขว่คว้าหาอากาศราวกับว่ามันจะช่วยยึดไว้ไม่ให้เธอล้ม แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจ เมื่อรู้สึกได้ถึงวงแขนแข็งแกร่ง ที่รัดร่างอันบอบบางอ่อนแอนของเธอเอาไว้ได้ ระวังหน่อยสิ ทำไมถึงได้ซุ่มซ่ามนัก ดวงตากลมโตจ้องเขาเขม็ง เธอทำอะไรไม่ถูก ยิ่งอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้ ใจของเธอก็ยิ่งเต้นระรัว เขาหล่อมาก และเขาก็อยู่ใกล้เธอมาก มากเสียจนเธอตาพร่า รู้สึกใจวิววิวแปลกๆ จนเธอประหม่าไปหมด หวานใจขยับลิ้นเลียริมฝีปากที่แห้งผากเพื่อให้ความชุ่มชื่นขณะที่เพลิง เขากลับไม่คิดเช่นอย่างที่เธอคิด แม่สาวเสิร์ฟคนนี้กำลังยั่วยวนเขาด้วยท่าทางตื่นตระหนกสวยใสไร้เดียงสาอย่างนั้นหรอ ยิ่งเธอมองเขาด้วยดวงตาโตๆตื่นๆนั้น กลับทำให้ดวงตาสีน้ำเงินเข้ม มองเธอ ด้วยอาการประเมิน เขาเผลอมองริมฝีปากอิ่ม และลิ้นสีชมพูเล็กๆที่เลียริมฝีปากช้าๆ แบบนี้ยิ่งทำให้เขาร้อนไปทั้งกายได้อย่างง่ายดาย เธอพยายามปลุกอารมณ์ของเขาอยู่ใช่ไหม กลิ่นหอมอ่อนๆของเธอนั่นก็อีก มันกระตุ้นอารมณ์ อันร้อนระอุของเขาอย่างไม่น่าเชื่อ และเพลิงก็ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆในอ้อมแขนของตนจะสามารถจุดไฟอารมณ์ให้ร้อนระอุได้ อย่างไม่ต้องยั่วยวนแม้เพียงสักนิดเดียว นี่เธอกำลังยั่วฉันอยู่ใช่ไหมสาวน้อย สาวน้อยกระพริบตาปริบๆ เธอส่ายหน้า เปล่า เธอเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของเขา งั้นฉันก็ต้องพิสูจน์ กว่าจะทันรู้ตัว เขาก็ก้มลงมา และนั่น ทำให้หวานใจได้รู้จักกับ จูบแรกในชีวิตของเธอ จบแล้วนะคะ เพลิงรักอสูรตอนที่1เนาะ ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ ก็ เพิ่งตอนแรกนะ วันนี้ตาคิดว่าตาน่าจะลงได้แค่2ตอนแน่เลย ต้องมาเดากันนะคะ เพราะว่า พอดีตาติดธุระนะ คุยธุระกับพี่อีกคนหนึ่งอยู่ก็เลย ไม่มีเวลาเขียนนะ ก็ อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลางานแล้วด้วยตากำลังเขียนตอนที่2อยู่นะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมีลงแค่2ตอนเท่านั้นเนาะ เดาเอา อาจจะไม่ได้ลงคลิปตอนช่วง2ทุ่มเนาะ ถ้าได้ฟังคลิปโดยไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็น่าจะได้ฟัง ตามนี้แหละ เที่ยงเนาะ คลิปนี้ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ ตอนที่2อาจจะ6 โมงเย็นเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอย่าลืมนะคะ จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ แล้วที่ตาไลฟ์สดไปนะคะ ตาฝากนิยายช่องแมวด้วยนะคะ เดี๋ยวตาจะต้อง ลบเจ้าสาวต้องมนแล้วเนาะ ตาจะทิ้งเอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะลงนิยายเรื่องใหม่ด้วยเนาะ ที่ตาไลฟ์สดไปให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็ ตาจะไม่เอ่ยถึงก็แล้วกันว่าชื่อเรื่องอะไรเนาะ แต่ก็อยากให้เข้าไปติดตามไปช่วยกันนะคะ เนาะ ตาลืมบอกไปเนาะว่า ตอนนี้ค่าเงินน่ะ ตาก็ไม่รู้ว่าค่าเงินต่อ US ดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์ละเท่าไหร่เนาะ มันก็แล้วแต่ช่วงนะคะ แต่ที่ตาบอกได้ก็คือ ตอนนี้ช่องแมวมันมีรายได้อยู่ประมาณ10เหรียญนะคะ ก็ ถ้าถามก็จะอยู่ประมาณที่300แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าตีเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ จะ30บาทประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ29บาทมากกว่าต่อ1เหรียญเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ แต่จะไม่ได้เนาะ ก็คือมันก็ยังคาอยู่ในนั้นจนกว่ามันจะครบ100เหรียญนะคะ ซึ่งตอนนี้ตาได้10เหรียญแล้วเนาะ ก็อยากช่วยให้เพื่อนๆ ลองเปิดใจกับนิยาย แปลดูบ้างนะคะ เนาะ แล้วก็ฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยเนาะ เหมือนถ้าว่างๆก็ลองเข้าไปฟังดูอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรเสียหายเนาะ แล้วก็ ถ้ามีใครถามนะคะ ใครที่เข้า มาฟังใหม่ๆเนาะ อันนี้ตายังไม่ทราบนะคะว่า มีกี่ตอนเนาะ เพราะว่าตาก็ได้แต่ทำพล็อตเรื่องเอาไว้เนาะ แล้วก็นั่งเขียนไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องเนี้ยยาวแน่ ตาคิดว่าน่าจะยาวไม่เหมือนเรื่องที่แล้วมีแค่15ตอนนะ ซาตานร้ายบังคับรักนะคะ เรื่องนี้ น่าจะมียาวกว่านั้น เนาะ จากพล็อตเรื่องแล้วเนี่ย หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ของช่องของตาได้เลยนะคะ แล้วก็ใน playlist มันจะอยู่ในช่องเนาะ กดเข้าไปในช่องค่ะ แล้วก็กด run ได้เลยเนาะ สมมุตินะคะ ชื่อซาตานร้ายบังคับรักเนาะ มันก็จะ run ให้คุณนะคะ กดตั้งแต่ตอนที่1หรือไม่ก็เป็นลูกศรตรงนั้นนะคะ มันก็จะ run ให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องหาตอนต่อไปเลยเนาะ แล้วก็ มีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เนาะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็ คอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ อย่าทิ้งเบอร์โทรหรืออะไรเงี้ยไว้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสแปมในช่องได้เนาะ คือถ้าเป็นสแปมตาก็อาจจะโดนเพ่งเล็งหรือไม่ก็ YouTube อาจจะแอบฟังอะไรเงี้ย แอบมองเราอะไรเงี้ย แล้วก็การกดไลค์นะคะ ก็จะทำให้ ช่องของตาไม่ไปไหนก็คือ เหมือนกับว่ามันไม่ได้ถูกดันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ตาอยากให้กดไลค์ให้มากกว่านะ ตาก็รู้ค่ะว่าตา อ่านผิดอ่านถูกบางครั้งก็แต่งอาจจะไม่ได้ เป็นสิ่งที่คุณอยาก ต้องการฟังอะไรเงี้ย แต่ว่า ตาก็ทำด้วยใจรักจริงๆนะคะ ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ไปที่ Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ <coughs> สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณด้วย บุญรักษาสวัสดีค่ะ